สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะหลวงพ่อใหญ่ให้โชคทุกงวดคนแห่แก้บนรับโชคกว่า 20 คนหลังจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็มีทั้งผู้โชคดีถูกรางวัลและผู้ที่โชคยังไม่เข้าข้างไม่เป็นไรค่ะงวดหน้าก็มาแก้ตัวกันใหม่นะคะเพราะว่าชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอค่ะและสำหรับผู้โชคดีที่ได้มาแก้บนกับหลวงพ่อใหญ่ที่วัดห้วยสูบตำบลนามะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโดยได้นำประทัดดอกไม้ธูปเทียนมาแก้บนที่วิหารหลวงพ่อใหญ่หลังมีผู้โชคดีถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว02จากการสอบถามผู้โชคดีบอกว่าตนมาขายของและช่วยงานอยู่ที่วัดก่อนหน้านี้ได้ขอโชคลาภกับหลวงพ่อใหญ่และบนไว้หากมีโชคจะซื้อประทัดมาแก้บนซึ่งหลังจากที่หวยออกนะคะก็ถูกรางวัลเลขท้าย02จำนวน2ใบค่ะและยังมีคนที่ถูกชุด10ใบอีกหลายคนจึงได้มาแก้บนกันในวันนี้และก็ได้มีการจุดประทัดแก้บนซึ่งเลขหางประทัดที่ได้คือเลข 95773 อีก1ชุด803และ42โดยจะได้นำเลขดังกล่าวไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ค่ะอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ